ทำไมผู้หญิงไทยชอบแต่งตัวโป๊คุณเคยสงสัยไหมครับว่าทำไมผู้หญิงบางคน ถึงชอบแต่งตัวแซ่บๆโชว์หุ่นลงในโซเชียลมีเดีย เพราะจากวิจัยจาก University of Melbourne มันไม่ใช่เพราะเขาอยากได้ไลค์หรือ engagement อย่างเดียวครับ แต่จริงๆแล้วมัน reflect หรือโชว์ให้เห็นถึงความเหลื่อมล้ำทางเศรษฐกิจ ใช่ครับ เอ๊ะแล้วมันลิงก์กันยังไง โดยเขาได้ทำการทดลองกับผู้หญิงกว่า 38 ประเทศ และโชว์ให้เห็น correlation หรือว่าการเชื่อมต่อ ว่าการที่ยิ่งสังคมมีความเหลื่อมล้ำทางเศรษฐกิจมากขนาดไหน หรือพูดง่ายๆคือมีความต่างเยอะระหว่างคนรวยกับคนจน ผู้หญิงยิ่งเลือกที่จะใส่ชุดเซ็กซี่เปิดเผยมากขึ้น และเป็นปัจจัยสำคัญที่ทำให้ผู้หญิงเลือกใส่เสื้อผ้าที่เปิดเผยมากขึ้น นักวิจัยยังบอกอีกว่าผู้หญิงใช้สิ่งที่ตัวเองมีเพื่อปีนสังคม เพราะหน้าตาและรูปร่างที่ดีคือเครื่องมือที่ช่วยสร้างโอกาสได้ ประเทศไทยนั้นถูกจัดอันดับว่ามีช่องว่างระหว่างคนรวยกับคนจน มากที่สุดในโลกในปี 2018 โดย Credit Suisse และในปี 2021 ไทยก็ยังติดอันดับหนึ่งในเรื่องความต่างในสังคม ในเอเชียตะวันออก เรื่องความเหลื่อมล้ำด้านรายได้ อาจจะเป็นเหตุผลว่าทำไมอธิบายได้ ว่าทำไมผู้หญิงไทยจำนวนมาก ถึงเริ่มหันมาแต่งตัวเซ็กซี่ research นี้บอกว่ามันอาจจะไม่ใช่แค่เรื่องแต่งตัวแฟชั่นอย่างเดียว แต่มันอาจจะกำลังสะท้อนถึงแรงกดดันทางเศรษฐกิจในสังคมอีกด้วยครับถ้าถามเคนเนาะมันก็ไม่ใช่เรื่องเศรษฐกิจอย่างเดียวเนาะ research นี้มันก็บอกแบบหนึ่งแต่จริงๆก็คงเป็นเรื่องความมั่นใจกับเรื่องแฟชั่นด้วยแหละ ทุกคนคิดยังไงกับ research นี้เห็นด้วยไหม แล้วคุณผู้หญิงมีความคิดเห็นยังไงหรืออาจจะไม่เกี่ยวเลยกับเรื่อง income inequality ฝากคอมเมนต์ให้เคนกันหน่อยนะ